ไปดูชาวบ้านโคราชนะคะ ตระเวนแหย่ไข่มดแดงนำไปขายได้กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท สร้างรายได้เสริมในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาค่ะ ชาวบ้านใหม่ฉมวกนะคะ ตำบลนิคม อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เขาก็มีการพลิกวิกฤตช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะ ออกไปแย่ไข่มดแดงตามถนนในหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นการหารายได้เสริมในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาโดยนายสมชายฝั่งไทยอายุ สี่สิบแปด ปีบอกว่าไข่มดแดงที่จำหน่ายในตลาดพิมายเริ่มที่จะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ซึ่งในช่วงหน้าแล้งมดแดงมักจะสร้างรังอยู่บนต้นไม้เป็นจำนวนมาก ก็เลยพากันตระเวนออกหาแหย่ไข่มดแดงไปขายในตลาด ซึ่งราคาไข่มดแดงจะสูงตามขนาดของไข่ เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ บางวันหาได้มากสุด สามถึงสี่ กิโลกรัม สร้างรายได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนอุปกรณ์ใช้แหย่ไข่มดแดงตนเองก็จะใช้ไม้ไผ่ลำยาวๆค่ะ ผูกติดกับถังน้ำหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ นำมาแหย่ให้รังมดแดงให้แตกนะคะ ไข่มดแดงก็จะร่วงหล่นลงมาในถัง จากนั้นค่ะนำมาคัดแยกตัวมดนะคะกับไข่ออกจากกัน โดยใช้วิธีใส่น้ำไปในถังเพื่อที่จะให้แม่มดแดงนะคะที่หวงไข่เนี่ยวิ่งหนีไปทิ้งไข่มดแดงเอาไว้ค่ะ โดยชาวบ้านจะนำไข่มดแดงไปปรุงเป็นเมนูต่างๆบริเวณ อ่า บริโภคในครัวเรือนนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะนำไปขายกันเพราะว่ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลย เนื่องจากว่าหารับประทานได้ยาก ร้านอาหารป่าจึงมักหาซื้อไปปรุงเป็นเมนูต่างๆนะคะ อย่างเช่นก้อยไข่มดแดง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ไข่เจียวไข่มดแดง ทำให้มีรายได้งามเลยทีเดียวในช่วงนี้ค่ะ